เลิกแล้วพี่น้องเลิกแล้ว ได้เวลาแล้ว
สิใช้สุดใดเนาะมืออื่น
เลิกแล้วเลิกแล้ว
คิดยากมืออื่นค่ะ
เอาเป็นยังไง
คิดยากว่ามือนี้ใช้สุดใด ตาล่าผู้ชายบิวลูก ตาล่า ไม่เป็นยังก่อนพี่ก็ป้านนะแม่
มื้อนี้เลิกเดือกแห้งพี่น้องเพราะว่าเพลงก็เริ่มหลายขึ้นไปเรื่อยๆก็สิเริ่มเลิกดึกไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเพลงก็เริ่มหลายขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ครับจังได๋ก็เป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องทุกๆคน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนทุกๆท่านนะครับพี่น้องครับ
ผู้ใดบอก
คอย
ได้เวลาแล้ว
อะไรยังไงคู่นี้ยังไง
โอ้ยเจนได้อยู่เด้อหมุนได้นะเขาหมุนออกมูอยู่เด้อจ้า
จบเพลงจบเพลงอยู่เด้ล่ะมื้อนี้ก็ได้
ว่าป่า ขอท่านี้นะ
จบเพลงอยู่เด้ล่ะ
เออเออเออ
เสียงนกกวงมัน นี่
เออเออ เลิศหลาย
บ่ต้องห่วงกันแล้วกันล่ะทีมงานนกเอียงมง
เออ
เบสุคนอยู่แล้วล่ะ พ่อพญาแม่พญาไปใส่เบิดโบมือนี่
มานวันนี้แม่
เอา
บินเอาตัวมาบินเป็นเพลงไหน
นางเอกกับพระเอกคู่ขวัญไปใส่ล่ะ นางเอกกับพระเอกคู่ขวัญนกเอียงมงไปใส่พระเอกเห็นแล้ว
พระเอกอยู่นี่
นางเอกดี
พระเอกเป็นในบ้างมั้ยนี่
นางเอกนกเอียงมงมานี่
ไหล
เป็นยังไงมาสัมภาษณ์เบิ่งก่อนน่ะ
พระเอกกำหนาเขาได้นี่
ทีมงานนกเอียงมงมาต้องเปะดี อันนี้พยังเนี่ย พระเหสีฮะ
นางลาย
โอนางลาย นี่มาแล้วพี่น้องนางเอกนกเอียงมงเอา นางเอกนกเอียงมงกับพระเอกนกเอียงมง
ดัง
ครบรายงานแล้วอันนี้ยังก่อคู่เอวารับบทยังก่อเมื่อวานนี่ พระรองพระรอง
เป็นลูก
พระรอง
เป็นลูกก็ได้ค่ะ
อันนี้ตัวโกงไปจากทีมงานดาวร้าย
ตะโก้ง
ดาวร้ายยุคยัง
เดียงไว้ด้วยกันอยู่นี่ล่ะ
ดาวร้ายยุคไฮเทค
น้องหมูเล็ก
อ่า
หมูเล็กอะไรหมู
เมื่
หล่อนน่ะหมูป่าค่ะ
อน้องสาวบอลให้พี่ชาย
อ่ะ
แต่งรูปให้
ดาวร้ายยุคไฮโล
อะไรนะ แต่งรูปอ่ะ เอาไปแต่งรูปให้หน่อยอยากได้โปรไฟล์ใหม่นะถ้าใครอยากสวยส่งรูปมาเดี๋ยวจะแต่งให้
เออ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอา
แต่เพื่อพวกจำได้ไหมใครเอ่ยนะ
เออ
รถเหรอพัตเตอร์ใส่ก่อนรถนี่
รถเจ๊กุ้ง
รถเจ๊กุ้ง
แม่รถเพราะเพราะพัดลมกุ้ง
บอรู้สึกว่าบ่เป็นรถเจ๊กุ้งนี่ รถส่วนรวมใครใส่ก็ใส่ได้แล้วบ่ได้ว่า
แมน
ไปกี่ที
มันบ่แพงดอกแต่ว่าใจะให้ละสุรสุรดา
แมน แมนแต่ว่าล่าสุดตอนนี้อันหมูกระทะได้ชุดเดียวเด้อ
เอาไปได้ซักไปมา
เจ๊จังไปใส่ละ
มันเบิดแล้วมันโทรไปรอบสองมันเบิด
เขาไปซื้ออยู่นั่นก็ได้ อยู่รถตัด
ซื้อรถตัด
ซื้อแต่สามสั้นมากินกับ
อุ้ยโลละสองหนูสามสันโลละ200กว่า ทำไมอะแม่ก็ถูก 16
เอา
นึกว่าก็ถึกดิ
นี่ดิ
เอาบ่
คันสั้นการนี่ก็ได้ ต้มหม้อเดียวใส่เส้นหลายๆ เอา
ได้ผัก
ซดน้ำ ไปเบิ่งผักด้วย ไปเบิ่งตลาดสด เบียด เบียด ไปเบิ่งผักตลาดสดก่อนนะ มากระทู้ได้ชุดเดียว
ไม่ก็ซื้อมาก็ให้พวกเด็กน้อยพวกนั้นไป แล้วก็ให้ครูเอไปสอง
ฉันมีกระทะไฟฟ้าอยู่ ไปซื้อหมู
ดีตัวมันเหลือชุดหนึ่ง
รู้สึกว่าแขวเขื่อนบอก
อันเสียให้ครูเอชุดเดียวแล้วก็พวกกินลูกแล้วไง
มันเริ่มขึ้นกันแล้วมันบ่ แต่ก่อนมันบ่ขึ้นแม่นบ่ แต่ว่ามันแบบนี้เลยบ่ แขวเต็มเลย
จอกจอก
แต่โซ่เพลงนี่แหละเนาะ เสียงร้องพร้อม ร้องพร้อม เต้นพร้อมเหมือนตัวเนาะ เอา ห้า หก เจ็ด แปด แม่น ไมค์นี่ใส่ไมค์หูอย่างเดียวเพลงนี่ เสียง กริก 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 เออ เพลงโชว์แล้วก็ขึ้นเพลงนี้เลยเนาะ ดีนี่ เออ ม่วนซื่นโฮเซลครับพี่น้อง หลังจากพัก เอาไปละตี ไป ปลอดภัยเดินทาง
ผักกับส้มตำค่ะ ได้มาแล้ว
เออ เลิศ
ไปตลาดสดมา
ซื้อผักซอยเพิ่นแหน่ เพิ่นมาขายผักนี่ ซื้อผักซอยเพิ่นแหน่
บอกค่ะ จะไปตำกิน
อันนี้บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่น อันบักฮุ่งลัก
ม่วนเด้พี่น้อง ว่าแต่เลิกแล้วม่วนโลด
หยัง ลักมาอีก เป็นตะเน่า
ทีมงานนกเอี้ยงโมง เตรียมพร้อม
มื้อใดสิทำการแสดง
จวดจาดฮะ
มื้อใดสิทำ
เพิ่นมาเซ็นสัญญาหลายงานแล้ว เพิ่นรอเบิ่งชมผลงานอยู่ว่าสิเป็นจังใด คันดีเพิ่นก็สิจ้างเฮาต่อ เออ
มันแกะแล้ว
เตรียมพร้อม เอาทีมงานต่างดาวตินั่นเป็นจังใด ถ้าพูดแหม
จอดรถแห่เข้า
ฮะ
จอดรถแห่เข้า จอดรถแห่เข้า
โอ้ รถเด้อ รถออกเด้อ เพิ่นรถแห่สิเข้าเด้อ อย่าฟ้าว ขอเวลาอีกจัก 28 ขอเวลาก่อน 28 ใจเย็นพี่ ใจเย็น ใจเย็น เอาสิพากันใส่เนี่ย มารับคณะเล่นอยู่ไสมื้อนี้ คณะใดเล่นไส
แม่น ต่างดาว
ฮะ โอ้ นอนหลับฝันดีเด้อ สู้ๆ ทุกๆ คน เออ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ เออ จับกันดีๆ เบิ่งกันดีๆ เด้อ ไปทีมงานหมู่เก้า ขึ้นรถ แม่โดม ขอบคุณแม่โดมเด้อที่
ค่ะ นักข่าวคือหลายแท้ เพราะแม่นอันแรงงานเถื่อนนี่ค่ะ
นั่นล่ะ แม่โดมเราก็ใจดี มาฮับมาส่ง แม่น เออ
มาเก็บค่ารถคนละ 50 บาท ไปที่ไปนั่นแม่
เอาสิไปไสนั่น
ที่พาไปอยู่ห่วย โอ้ย
มาเร็วกว่าหมู่แต่ครับ มารับสิ่ง
แต่เด็กน้อยเขาก็หานอนอยู่เฮือนไปเฮ็ดหยัง
เออ
ไปเก็บจนแม่เรา แม่เราสิบอกได้ว่าเด็กน้อยอยู่บ้าน แม่เราสิไปจอย
มีรถคันนี้คืองามเลย
ฮะ สวยบ่
งามบ่
สรุปอันนี้เจ็บ
เอามา
เลิกแล้วก็ม่วนสิแหละพี่น้อง เอานัวหัวม่วนกัน เอาถอยแม่ ถอย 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 นี่ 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 เอาเบิ่งอีหยังนี่ นี่ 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 อีหยังนี่ นี่ เอา ครูไปไหนนะ ไปแล้ว ครู ครูย่านกล้องพี่น้อง ไปแล้ว 7 โล 100
7 โล 100
เอาไปถอยรถให้เพื่อน ถอยรถให้เพื่อน เฮาก็ขึ้นรถ ไปหาซ่วยข้าวซ่วยน้ำ เฮามื้อนี้ได้หยังกิน ไปถือเอาหมู ถือเอาหมูกระทะในถุงนั่น มีสูตรเดียว เฮากินนำกันนี่ล่ะ เจ็ดแปดคน ใส่เส้นหลายๆ ซดน้ำเอา เอามันมีสูตรเดียว เฮาก็มีตามมีกินตามมีนี่ล่ะ
บ่ กะหุงข้าวแล้วก็กินหมูกระทะย่างใส่ตา
แม่น ใส่น้ำหลายๆ แล้วก็ซดเอา เออ จังซั่นล่ะ เอาไป ไป ไป เดินทางปลอดภัย พ่อขับรถดีเด้อพ่อเด้อ ทีมงานนกเอี้ยงโมงเฮา โอเค โอเค เจอกันบ่าย 3 เด้อ ทีมงานนกเอี้ยงโมงเฮาอ่ะ โอเค เอาสั่นละพี่น้องเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ไก่ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับ เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ